ตำนาน รูปแกะสลักไม่มีตาในสุสานหิน จากบันทึกลับแห่งหมู่บ้านโซรามิจังหวัด ยามานาชิกลางหุบเขาลึก ซึ่งหมอกไม่เคยจางหายมีสุสานหินโบราณที่ชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้ในยามสนธยาสุสานนั้น ไม่มีป้ายชื่อไม่มีร่องรอยของผู้ถูกฝังมีเพียงแท่งหินโบราณเรียงราย แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือรูปแกะสลักของชายไร้ตาสูงราว3 ศอกถูกฝังครึ่งตัวอยู่ในหินเหมือนกำลังพยายามดิ้นหนีออกมาชาวบ้านเรียกเขาว่าเมนาชิโนโอคุนิเจ้าแห่งห้วงลึกผู้ไร้ดวงตาคำบอกเล่าจากคนเฒ่าในหมู่บ้านเมื่อหลายร้อยปีก่อน บริเวณนี้เคยเป็นจุดศูนย์กลางของพิธีกรรมลับเพื่ออุดช่องระหว่างโลกที่มีรอยร้าว ซึ่งเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ไม่ควรถูกมองเห็นนักพรตโบราณ จึงแกะสลัก ผู้เฝ้าประตู จากหินภูเขาไฟเป็นมนุษย์กึ่งเทพกึ่งปีศาจซึ่งต้องยอมมอบดวงตาทั้งสองเพื่อปิดผนึกประตูนั้นไว้เพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังจะตื่นขึ้นเมื่อมีผู้มองเห็นมัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนลืมความเชื่อนั้น มีนักท่องเที่ยวเริ่มเข้าไปถ่ายรูปใกล้รูปแกะสลัก และในภาพจะมีเงาดำคล้ายคนยืนอยู่ด้านหลังหรือบางครั้งจะมี ดวงตาสีขาวนวลปรากฏอยู่ในเบ้าตาที่ควรจะว่างเปล่าคำเตือนที่ยังหลงเหลือที่ฐานหินมีอักษรโบราณแกะจางๆว่า หากเจ้ามองมัน มันจะมองตอบหากเจ้ามองตอบ เจ้าจะถูกช่วงชิงดวงตาไป ว่ากันว่าผู้ที่มองรูปแกะสลักตรงๆในคืนเดือนดับจะเริ่มฝันเห็น เงาคนไม่มีตา ยืนอยู่ปลายเตียงวันต่อมา พวกเขาจะตื่นขึ้น พร้อมอาการปวดเบ้าตาอย่างรุนแรง และตาข้างหนึ่งจะค่อยๆมืดดับไป ไม่มีหมอคนใดอธิบายได้และเมื่อผู้สูญเสียดวงตาครบ7 คอนอดวงตาทั้งสองจะกลับคืนสู่รูปสลักและบางสิ่ง ก็จะเปิดเปลือกตาขึ้นมาอีกครั้งกดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น